ช่วงนี้นะครับ ตลาดเอเชียเนี่ย รุกหนักในเรื่องของโปรเจกต์การระดมทุนนะครับ เราก็เทคโนโลยีของพวก DeFi ต่างๆ เอาแหละเราเห็นตรงนี้แล้วเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับของฝั่งตลาด เอเชียจะปะทุ ส่วนทางอเมริกา กำลังนั่งไล่นั่งแก้ รวมถึง มีคดีอะไรมากมายนะครับที่เข้ามา วันนี้เราจะไปคุยประเด็นนี้ด้วยกันนะครับว่า ทิศทางของ LUNA เป็นยังไงด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามชมข่าวสารของ Luna Classic นะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟัง กระแสของ Luna Classic ผมก็แนะนำว่าสามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับ ไม่ได้เยอะแค่ทิศทางเท่านั้น เราจะมาพูดฝั่งของตลาดเอเชียด้วยกัน ไม่ว่าจะมี Sand XRP นะครับ เราก็ Luna นะ ผมก็จะให้เครดิตคือให้ Luna ขึ้นไปก่อน แล้วถ้าเกิดเหรียญอื่นๆ ท่านใดอยากจะฟัง ผมจะตบท้ายทีหลังนะครับ อยากจะฟังเพิ่มรวมถึง ADA หรือ Cardano ด้วย นะ ให้ฟังท้ายทีหลังนะครับ เพราะว่า เหรียญกลุ่มนี้มันมีคนอยากให้ผมทำแต่ผมไม่สามารถที่จะโพสต์ได้เพราะไม่ค่อยมีคนดู นะครับ ช่วงนี้ก็เลย เอารวมไปด้วยกันนะครับ เพราะมันเป็นฝั่งของเหรียญ Decentralized เนาะ อ่ะเรามาข่าวแรกนะครับ HK Group นะครับเขาก็ระดมทุนถึง100 ล้านดอลลาร์ นะครับเขาก็เป็นการระดมทุนแบบปลายเปิดนะตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนะครับผลปรากฏว่าพอนับเนี่ยเปิดน้อยกว่า 9 เดือนหลังกองทุน Hashkey FinTech Investment Fund นะครับ ก็มีเงินทุนถึง 500 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เขาก็จะมีการระดมทุน น่าจะระดมทุนเพิ่มนะครับ ระหว่างประมาณ 100 ล้านดอลลาร์ถึง 200 ล้านดอลลาร์นะครับ มูลค่าพันล้านดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยอ้างข่าวเนี่ย จากบูมเบิร์กนะครับบูมเบิร์กก็เป็นคนโพสต์ข่าวตรงนี้ไว้ก็ดูด้วยกันนะครับว่ากระดานนี้ จะเป็นกระดานที่เติบโต ส่วนใครจะไปดูช่อง Rich Moon Coin นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะมีเหรียญตัวนี้อยู่ นะครับ คือเหรียญของกระดานตัวนี้ ผมก็ ทำข้อมูลไว้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะละเพราะว่า เหรียญของกระดานนี้ยังไม่ได้เปิด Pre-sale นะครับ แล้วมันก็จะมี partner อะไรเนี่ย ลองไปฟังช่อง 3 เอานะครับ แต่เราให้ ช่องแรกให้ฟังข่าวรวมๆไว้ก่อนนะครับอ่ะนะครับ เราไปข่าวที่ 2 ด้วยกัน เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเงินสกุลของบริดจ์นะครับจากโรเบิร์ตคิยาซากินะครับเขาเป็นคนพูดไว้ว่า เงินสกุลบริดจ์จะออกประมาณวันที่20กว่าสิงหาคมนะครับแล้วเขาก็ จะมีการประชุมสุดยอดในช่วงวันนั้นด้วยคือ 22 ถึง 24 นะครับแล้วโรเบิร์ตคิยาซากิเขาก็บอกว่าน่าจะประมาณ 25 26 อะไรประมาณนี้นะครับที่จะมีการออกมาแต่ปัญหาคือว่าตอนนี้ไม่มีความแน่นอนนะครับเนื่องจากเป็นที่ถกเถียงกันนะครับทาง โฆษก ของรัสเซียนะครับเราก็มีการปราศัยมีการพูดนะครับว่าเงินสกุลของบริตเนี่ยน่าจะมีการ เลื่อนออกไปนะครับไม่น่าจะเร็วๆนี้ นะแต่ว่าเขาก็ มีการประชุมนะครับว่าเขาจะหาวิธีทางในการลดทอนเงินดอลลาร์ ซึ่งสำนักงานข่าวนี้มาจากสำนักงานข่าวของลีโนวิสตินะครับของรัสเซียก็รายงานแปลโดยสำนักข่าวตัวนี้นะครับแล้วก็ ทางของเรานะครับก็มีการแปลจาก Google มานะครับเราก็ บอกว่ากลุ่มบิตเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะเหรียญสกุลของกลุ่มบิตโดยเฉพาะ ตอนนี้มีประมาณ22ประเทศนะครับสมัครเข้าร่วมเรียบร้อยนะครับจาก40ประเทศนะครับก็จะมีหลายประเทศอย่างแอฟริกาใต้นะครับ แล้วก็ แล้วอีกหลายประเทศนะครับตอนนี้ฝรั่งเศสยังไม่มีนะตามโพลของ โรเบิร์ตคิยาสกินะครับคือยังไม่มีนะครับแต่ก็จะมีประเทศหลักๆจีนรัสเซียอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นพันธมิตรนะ ของ ฝั่งของกลุ่มบริกนะครับก็น่าจะมีพวกซาอุด้วยนะครับก็ต้องดูกันอีกทีนะครับว่าพอจริงๆแล้วจะเหลือกี่กลุ่มนะครับที่เข้าร่วมกับเงินสกุลนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะ ไม่รู้ว่าเงินสกุลของบริตเนี่ย พอออกมาแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรถ้ามันออกมาเร็ว แล้วมันมีผลกระทบต่อดอลลาร์ ให้มัน collapse ลงอย่างมากเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาจะยังไม่ออกนะครับเพราะว่าสกุลของบริตมันยังไม่พร้อมขนาดนั้น นะครับหมายความว่าถ้าเกิดออกมาล้มดอลลาร์ได้ ทั้งกระบี่ทั้งกระบวนเลยอันนี้นะผมสมมุตินะ สิ่งที่ต่อมาก็คือว่า ไอ้ประเทศต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเนี่ยจะปรับตัวไม่ทันนะครับและผมคิดว่า พวก ตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่น่าจะให้ออกมาได้เร็วหรือง่ายๆหรอกนะครับแต่อะไรก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นคำพูดของโรเบิร์ตคิยาสกิที่พูดว่าอาจจะมีการ ออกมาวันที่25 26 27เนี้ยเราต้องไปติดตามกันนะครับว่าทิศทางเป็นยังไงโอเคครับเรามาข่าวของ LUNA ด้วยกันนะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับทางคุณอเล็กซานเดอร์ก็ระบุว่า Worldcoin เนี่ยมี รูปแบบเดียวกับ Luna Classic นะครับ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2022 อ่ะ ก็คือเราเห็นว่า WorldCoin มีการ พุ่งถึง 36% นะครับนับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่พอพุ่งขึ้นปุ๊บแป๊บเดียวนะครับ ระบบก็มีปัญหาทันทีเนาะ เนื่องจาก WorldCoin นะครับ ก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆฟีเจอร์หรือแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ที่ทำเกี่ยวกับการขุด คริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นพวก wallet โดยเฉพาะพวก DApp อะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้น ไอโปรเจกต์พิเศษของมันคือเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการสแกนม่านตา โปรเจกต์ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่เขาก็เห็นการร่วงลงนะครับ เขาบอกว่าอันเนี้ย มันก็มีการเปรียบเทียบนะครับว่า WorldCoin เนี่ยอาจจะล้มเหลวแบบ Luna Classic ก็ได้นะครับ หรือ Luna หรือ Terra ที่เป็น Luna หรือ Terra ดั้งเดิมนะครับ ขณะนี้ WorldCoin ก็ มีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ 266 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ใช้ตัวย่อว่า WLD นะครับ ซื้อขายที่ประมาณ 2.27 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ โมเมนตัมของมันอ่ะที่จะกลับมาได้เนี่ยประมาณ 2.80 นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันว่า ราคามันจะไปต่อหรือเปล่าที่ 2.80 นะครับ มันจะกลับมาได้ไหมนะครับ ส่วนตัวผมว่ายากแหละ ต้องรอ Bitcoin มันขยับสักนิดนึงนะครับ แล้วมาดู WorldCoin อ่ะว่าเทรนมันเป็นยังไงนะครับ มันจะขึ้นต่อได้หรือเปล่า ถ้า Bitcoin พาเขาขึ้นได้ แล้วโมเมนตัมเขายังดีอยู่ โอเค อันนั้นว่ากัน แล้วก็มีข่าวของGalaxy Digital ด้วยนะครับ ของคุณไมค์โนวาแกสนะครับ ที่เป็นบริษัทของเขาเนี่ย ตอนนี้ถูกฟ้องนะครับที่แคนาดา เนื่องจากมีการโปรโมทไอตัวของ Luna 2.0 นะครับ Luna ดั้งเดิม และคดีที่เขาโดนเนี่ย ก็มีการฟ้องร้องคดีแบบกลุ่มอะเนาะนะครับดังนั้น ที่เขาโดนแคนาดาเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ โปรโมทไอคุณลักษณะของเหรียญนะครับ หรือ ผลกำไรอะไรที่เกินจริงนะครับ คล้ายๆกับทางเกาหลีใต้ที่ คุณแดเนียลชินนะครับ ที่มีการโปรโมทเหรียญตัวของ Luna 2.0 เหมือนกัน นะครับ ที่เกาหลีใต้นะครับ แล้วเขาบอกว่ามันมีการ เทขายเนาะจากคนข้างในนะครับเขาเชื่ออย่างนั้นก็เลยทำให้เหรียญล่มนะครับเราก็เดือดร้อนคนที่ถือ นั้น ทาง Mike Novogratz ก็โดนแบบเดียวกันนะครับ Digital Galaxy แต่โดนทางแคนาดา โอเคสำหรับเหรียญ Luna นะครับ มีอยู่ประมาณนี้ นะ ก็ สำหรับ เหรียญตัวหลังๆเนี่ยผมจะใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ ก็คนที่สามารถรับชมนะครับ ก็สามารถที่จะรับชมเหรียญหลังๆได้ก็จะมีเรื่องของ Curve XRP นะครับ แล้วก็ Sand ด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามชมได้นะครับ ว่าใครอยากจะรับชมเหรียญกลุ่มนี้ แล้วรวมถึง ADA ด้วยนะครับ เพราะว่า ในช่องแรกเรามีหลายข่าวอยู่แล้ว ช่วงนี้ข่าวมันไม่ค่อยมีนะครับ มันสเปะสปะหน่อย ฉะนั้นผมไม่สามารถจะมัด รวมกันอย่างที่คอมเมนต์ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายข่าวแหละนะครับ แล้วก็หลายข่าวเดี๋ยวผมก็ค่อย ค่อยอ่านค่อยทำมานะครับ แล้วพอเวลามัน เจอหลายข่าวเนี่ยมัน เชื่อมต่อปะติดปะต่อยากหน่อยนะครับ เนื่องจากข่าวมันเยอะ แล้วมา ทางข่าวของ Curve ด้วยกันนะครับ Curve เนี่ยนะครับก็ มี เป็นตัวของแพลตฟอร์มเนาะที่โดนแฮ็กนะครับทำให้เงินเนี่ยของเขาหายไป นะครับ ซึ่ง เงินที่ถูกขโมยไปประมาณ 70 ล้านดิจิทัลนะครับ ตอนนี้ เขาประกาศเรื่องของค่าหัว นะครับ ว่าใครที่เจอ คนที่เป็นนักแฮกเกอร์แล้วแฮกเงินไปเนี่ยประมาณ 7 ล้านดอลลาร์เขาจะให้ทันที แต่วันนี้นะครับทาง คุณ Metanomy นะครับ แล้วก็ Alchemix นะครับ ก็คือยื่นคำขาดละ ว่า เฮ้ย ให้คืนเงินมา 90% อีก 10% เนี่ย ผมให้คุณไปเลย นะครับ คือต่อรองกับนักแฮกเกอร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขา ต้องการจำนวนเหรียญเนี่ยกลับมาให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ย มันไม่มี ในระบบเนาะแล้วก็มันไม่มีให้กู้ยืมด้วย นะครับทำให้ หลายคนอ่ะที่เป็นเจ้าของเหรียญนี้อยู่ แล้วใช้เหรียญนี้ในการกู้ยืมเพื่อจะทำ margin นะครับ เพื่อจะแลกเป็นพวก stable coin ออกมา ไม่มีเหรียญนี้กลับคืนมานะครับ แล้วก็ การทำ ธุรกรรมของเขาเนี่ย อาจโดน liquidate นะครับ ก็เลยทำให้เดือดร้อนนะ ตอนนี้ทาง Curve เขาก็มีการตกลงกับแฮกเกอร์อยู่ ต่อมานะครับก็จะเป็นฝั่งของเหรียญ ADA เนาะ เนื่องจากว่าทาง Coinbase เนี่ย เขาโดนทาง SEC เนี่ยเล่นงานนะครับ คือคุณเนี่ยจะสามารถเปิดเทรดได้แต่ Bitcoin เท่านั้น นะครับ เพราะเหรียญอื่นเป็น Security หมดเลย นะครับ ก็เลยทำให้วันนี้มีการนำเสนอข่าวมานะครับว่า ADA เนี่ยจะถูกเพิกถอนออกเร็วๆนี้จากกระดาน Coinbase นะครับ ก็จะมีโทเค็นประมาณ 13 รายการรวมถึง Cardano หรือ ADA ด้วยนะครับ เนื่องจาก ADA ตอนนี้เป็นเหรียญ Security นะครับ ฉะนั้น Coinbase น่าจะเอาออกแบบเดียวกับ XRP อันนี้มาจากสำนักงานข่าว Financial Times นะครับ Copinia นะครับ นะแล้วก็ CEO เบนอาร์มสตรองเขาไม่รู้ว่าจะตัดสินใจแบบนี้หรือเปล่า นักข่าวคนนี้นะครับ จัดทำโดยสกอตนะครับ ก็ถ้าเกิดอ่านอะไรผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่าคดีนี้จะจบยังไง แต่ผมคิดว่า ทาง Coinbase น่าจะชนะแหละ นะครับ เดี๋ยวก็ดูแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะไปวิเคราะห์ทางคลิปของ ฝั่งของเหรียญอเมริกาด้วยนะครับ วันนี้เอาเหรียญนอกนะ ครับ โอเคครับ เราก็มาถึงเหรียญ XRP ด้วยกัน เราว่าความในศาลก่อนนะครับ เนื่องจากว่าทางคุณแกรี่เกนเซอร์พยายามที่จะ ผลักดันนะครับคำตัดสินขึ้นมาใหม่ นะครับ โดยใช้เรื่องของคดีของฮินแมน นะครับ ที่เคยพูด ปราศัยนะครับ ใน หัวข้อของ Hinman Speech นะครับ พูดเกี่ยวกับ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ย นะครับ ว่าเป็นหลักทรัพย์หรือไม่เป็นหลักทรัพย์เนี่ย นะครับ ก็ มีการแสดงหลักฐานเพิ่มแล้วกัน ว่าไส้สนกลในนะครับ ว่าฮินแมนเนี่ยเคยพบปะกับวิกเทอริกบูเทรีนเนี่ย ก่อนที่จะมีการพูดปราศัย 1 สัปดาห์ นะครับ แล้วอันเนี้ยมันมีที่มาจากหลายที่มา เอามาที่มาแรกก่อนของ Empower Oversight นะครับ เผยแพร่อีเมล SEC ใหม่ นะครับ ก็เผยว่ากลต.เนี่ยได้เปิดหน้า 324 เพื่อตอบสนองต่อคำขอของ FOIA นะครับ ที่ขัดแย้ง เรื่องของตัวของ คริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะนะครับ ก็สามารถที่จะไปตามได้ Twitter ของ Empower Oversight วันที่ 3 สิงหาคมปี 2023 ซึ่งการฟ้องร้องนะครับของ Empower Oversight เนี่ยหน่วยงานกำกับดูแลภายในเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่ชนะไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอ่ะเกี่ยวกับเรื่องของคดีของ ทาง XRP กับ SEC นะครับ ปรากฏว่า XRP หรือ Ripple ชนะนะครับ ก็เลยมีการ พยายามผลักดัน เรื่องของตัวแปรเรื่องของหลักฐานเพิ่มขึ้นมานะครับ ว่าฮินแมนเนี่ยมีความฉ้อฉล ก็คือถ้าเกิดเท้าความไปสมัยตั้งแต่ปี 2017-2018 นะครับ คนที่มีบทบาทในองค์กรของ Ethereum คือโจเซฟ ลูปินนะครับ ก็เป็นผู้ก่อตั้งของ Ethereum ในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ มีการ พบปะกับ คุณฮินแมนก่อนหน้านั้น เขาบอกว่าในเนื้อความเนี่ยนะครับเขาบอกว่าฮินแมนเนี่ยกล่าวสุนทรพจน์เมื่อวันที่ 14 มิถุนายนปี 2018 นะครับโดยประกาศว่า ETH และ Bitcoin เป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ใช่ โทษนะครับเป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ใช่หลักทรัพย์นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดหลายอย่างเกี่ยวกับสุนทรพจน์ที่มีการเผยแพร่นะเอกสารของฮินแมนและ ก็การพิจารณา ภายในของกลต.ซึ่งนำไปสู่การร่างสุนทรพจน์เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นเอกสารที่เผยแพร่โดย Ripple แสดงเห็นว่าฮินแมนเนี่ยเพิกเฉยต่อคำเตือนของเจ้าหน้าที่กลต.นะครับระดับสูง ในเรื่องของสุนทรพจน์เนาะเพราะว่าเรื่องที่พูดเนี้ยมันเป็นเรื่องของ ความละเอียดอ่อนนะครับว่าตกลงแล้วสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีมันเป็นอะไรกันแน่นะครับคุณไประบุนะครับว่าเป็นหลักทรัพย์ไม่ใช่หลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอผลปรากฏออกมานะครับตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนทางด้านกฎหมายของฝั่งของอเมริกา ฉะนั้นมันก็ยังสรุปอะไรไม่ได้ แล้วก็มีหลักฐานเพิ่มนะครับตัวแปรอีกคนหนึ่งคือคุณลูปินนะครับคนนี้เป็นคนที่ พาคุณฮินแมนกับคุณวิกเตอริกบูเทรีเนี่ยมาเจอกัน นะครับแล้วก็ทำให้เกิด การร่างสุนทรพจน์เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะมีการพูด เกี่ยวกับคำสุนทรพจน์นะครับในหัวข้อของฮินแมนด้วย นะครับฮินแมน speech นะครับอันนี้ที่มาจาก Twitter Oversight วันที่ 3 สิงหาคมปี 2023 ก็เลยเป็นคดีความกันนะครับก็ขอจบเรื่องของ คดีเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรแล้วแหละนะครับเป็นเรื่องของคนขี้แพ้ชวนตีนะพยายามที่จะเอาหาหลักฐานตรงนู้นตรงนี้นะครับ แต่อยู่ที่ว่ามันจะมีน้ำหนักพอหรือเปล่านะครับ ที่ในการสรุปคดีนะในการรื้อคดีขึ้นมาใหม่นะครับใครจะเจ็บตัวใครจะ เสียหายมากกว่ากันก็ต้องดูด้วยกันระหว่างคุณแกรี่เกนเซอร์กับ XRP นะครับซึ่ง หรือ Ripple นะครับซึ่งแกรี่เกนเซอร์ไม่ได้มีเรื่องกับคนเดียวด้วย นะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากับ Coinbase ด้วยนะครับก็ต้องดูด้วยกันว่า ศึกนี้จะจบยังไง อ่ะนะครับ XRP เรื่องศาลจบแล้วนะครับมาเรื่องของ ธุรกิจละกันกับราคาของเขานะครับฉะนั้นตอนนี้บริษัทในชิคาโกนะครับเป็นตู้ ATM เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งมี ATM มากกว่า 4,500 เครื่องนะครับเพิ่มการรองรับ XRP นะครับบน Overdex เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็สนับสนุน XRP อย่างเต็มที่ โดยเพิ่ม XRP นะครับเข้าไปอยู่ Overdex ของบริษัทนะก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับเนื่องจาก XRP เนี่ย เคลียร์แล้วนะครับในเรื่องของคดีความอยู่ที่ว่า ถ้าคดีความออกมาก็ต้องพิจารณากันอีกนะครับทั้งบนกระดานของ Coinbase ทั้งตัวของธุรกิจที่จะเกิดขึ้นแล้วก็คนทั่วไปที่จะเข้าถึง XRP ธุรกิจที่จะเข้าถึง XRP นะครับโอ้ยวุ่นวายมากเลยนะครับถ้าเกิด พลิกคดีขึ้นมาอีกแต่ผมเชื่อว่าการพลิกคดีมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันต้องใช้เวลาเป็นหลายปีเลยนะครับกว่าจะ พลิกคำตัดสินถ้าเกิดจะทำนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยทำกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ถ้าคำตัดสินจากผู้พิพากษาคนเดิมเขาตัดสินอย่างนี้แล้วนะครับ คือมันต้องมีหลักฐานพอมีน้ำหนักพอนะครับแล้วรวมถึง มี topic พอที่จะ เอาเรื่องนี้มาเป็น topic ใหญ่นะครับในการว่าความกันเพื่อจะกินเวลาอีก 3-4 ปี แกรี่ เกนเซอร์นะครับไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วโอ้ ลากยาวเลยนะคราวนี้ ตอนนี้นะครับทาง Ripple นะครับเขาก็มีการตั้งเป้าเติบโตในสหรัฐอเมริกานะครับก็จะมีคนวาง strategy นะครับเกี่ยวกับการตลาดของฝั่งของสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็น ตำแหน่งของผู้อำนวยการนโยบายอาวุโสนะครับก็ คนนี้จะมีความชำนาญเรื่องของกฎระเบียบภายในสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็เลยว่าจะ จ้างคนกลุ่มนี้เพิ่มนะครับก็คือตำแหน่งนี้เพิ่มนะครับก็มีการ ประชาสัมพันธ์นะครับในช่องทางของบริษัทของ Ripple เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเพื่อจะสามารถที่จะขาย XRP ในสหรัฐอเมริกาให้ได้ นะครับเราก็มาติดตามเรื่องของราคาด้วยกัน XRP นะตอนนี้สูญเสียมูลค่า 2.3 พันล้านดอลลาร์นะครับท่ามกลางความไม่ได้ชัดเจนเนาะว่า จะต้องมีการรื้อคดีขึ้นมาใหม่ นะครับเราก็มีการ ตัดสิน นะครับ คดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับคือทางเซกเขาไม่ยอมแพ้แกรี่เขาไม่ยอมแพ้นะครับก็ต้อง มีการรื้อคดีขึ้นมาใหม่ข่าวนี้ทำให้ XRP เนี่ยสูญเสียมูลค่าประมาณ 2.3 พันล้านดอลลาร์ ฉะนั้นนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะ หา ตำแหน่งนะครับผู้อาวุโสที่มีความรู้เรื่องของกฎระเบียบ ภายในสหรัฐอเมริกาเพื่อจะขาย XRP เนาะเขาก็ตั้งเป้านะครับว่าการขยายวงกว้างนะครับแล้วก็เรื่องของ ตัวของเหรียญนะครับแล้วก็ธุรกิจของเขาเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจนะครับว่า 70% เนี่ยเขามั่นใจนะว่า XRP จะเติบโตมากขึ้น และข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของ Sand นะครับข่าวแรกก็จะเป็นเรื่องของ ตัวที่เขาทำใน Metaverse ใหม่นะครับก็จะเป็น Elvis นะครับก็เขาน่าจะมีอีเวนต์อะไรเนี่ยที่เกิดขึ้นกับ Sand นะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับของ Sand ก็ไปสามารถติดตามได้นะครับเราก็ข่าวที่2นะครับ The Sandbox นะครับเขาจะมีการคลายล็อกเหรียญนะครับอันนี้ข้อมูลจาก Root On Chain ติดตาม เครือข่ายนะครับแล้วธุรกรรมของ The Sandbox ครับจำนวน127ล้านรายการนะครับถูกโอนจากกระเป๋าเงินของทีม The Sandbox ในช่วง12ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับในขณะเดียวกันโทเค็นที่ unlock จากแพลตฟอร์มการตรวจสอบ Tokenomics นะครับระบุว่าประมาณ 332.55 ล้าน Sand นะครับคิดเป็นประมาณ 16.16% ของอุปทานหมุนเวียนจะถูกปลดล็อกภายใน10วันนะครับฉะนั้นเราอาจจะได้เห็น Sand ในการ ปรับราคาขึ้นเล็กน้อยนะครับเพราะปีนี้ราคาตกต่ำตลอดเนาะเขาคงพยายามที่จะทำให้ Sandbox เนี่ย ราคามีการปรับขึ้นนะฉะนั้นข้อมูลนี้มาจาก Twitter Look on Chain วันที่4สิงหาคมปี 2023 นะครับโดยข้อมูลทั่วไปน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับก็ช่วงนี้ใครเป็นแฟนคลับ LUNA นะครับก็จะอยู่ทั้งต้นคลิปนี่แหละนะครับเดี๋ยว วันไหน LUNA มาก็จะจัดเต็มให้นะครับว่ามันมีข่าวอะไรบ้างช่วงนี้น่าจะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะ LUNA มันเจอ FUD ออกมาเยอะเจอโจมตีทั้งฝั่งของแคนาดานะ ของไมโนวาแกสก็โดนคดีไปนะครับฝั่งของเกาหลีใต้นะครับฝั่งของผู้อาวุโสของ Terraform Lab เราก็ เดี๋ยวนี้ชินตอนนี้ยังคุกรุ่นอยู่เลยนะครับแล้วก็ทางอเมริกาเนี่ย นะครับก็ยังซัดกับ SEC อยู่เลยนะครับ เราก็มีศัตรูเพิ่มเข้ามาก็คือ แฟชแมนเนี่ยแหละนะครับก็เป็นลูกน้องแซมหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ได้ปลุกขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้แซมกับทางแกรี่เกนเซอร์ก็น่าจะพยายามที่จะสร้างความปั่นป่วนเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี ในสหรัฐอเมริกาเหมือนกันตอนนี้ หวังได้อย่างเดียวนะครับคือฮ่องกงจะมาช่วยปลดล็อกหลายคนนะครับก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ Bitcoin ETF เนี่ยอาจจะช่วย นะครับ ให้ทำการปลดล็อก Bitcoin ออกมาจาก BlackRock ส่วนตัวแล้วผมบอกเลยนะครับว่ายาก ผมดูแล้วนะครับเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ เดือนไหนจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยผมแม่งตายนะครับคือดอลลาร์ เจ๊งแน่นอนนะครับถ้าเกิดมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะ ดังนั้นตอนนี้มีข่าวดีเหมือนกันในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเขาจะมีการ ขยายนะครับเขาเรียกว่ามีการอนุมัติเรื่องของEthereum ETH นะครับน่าจะเป็นฝั่งของ Spot นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่พยายามกระตุ้นให้ราคาของที่ Ethereum กลับมามีโมเมนตัมที่ดีเนาะเพราะ Ethereum นะครับ ล้มแหลกและราคาแหลกเหลวไปแล้ว2ปีนะครับราคาไม่เคยเกิน 2,300 ดอลลาร์เลยในปีนี้นะครับคือ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็น่าจะลำบากมากเขาต้องพยายามทุกอย่างที่จะปลดล็อก เหรียญแต่ละตัวก็มาให้ได้โดยการกาวโดยการปลดล็อกเหรียญอย่าง Sand นะครับหรือว่าจะมีเรื่องของโปรเจกต์อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับหรือจะมีเรื่องของกฎหมายอย่าง XRP เข้ามาก็ทุกเหรียญเขาพยายามวาฬเขาคงพยายามจะเฉลี่ยอยู่แหละนะครับเขากลัวว่า เมาระดับกลางปลาฉลามปลาวาฬนะครับเราก็เมาจริงๆอ่ะ กลัวจะตายนะครับเราไม่ถือเหรียญของเขานะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะปั่นยากนะครับถ้าเกิดเหลือแต่วาฬแล้วอ่ะเพราะผมเชื่อหรอกวาฬมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับแต่เมาเลยสิครับแล้วเหรียญ Sand มันไม่ใช่เป็นเหรียญ top hit ด้วยนะครับอย่างเหรียญ Ethereum มันก็ใหญ่ไปแล้วนะครับจะให้เมาถือ 3-4 ปีอ่ะนะครับคนที่ถือตั้งแต่ปี 2021 หรือ 20 อ่ะ มันยากนะครับฉะนั้นเขาก็ต้องให้ราคามันค่อยๆมีการกระเตื้องขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อจะทำให้ มีเม่าเข้ามาเก็บเพิ่มมีวาฬปลาฉลามปลาโลมาอะไรเข้ามาเก็บเพิ่มนะครับที่เป็นขนาดกลาง เนาะช่วงนี้ก็อดทนหน่อยละกันนะครับข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ใครที่จะต้องการฝาก Luna Classic นะครับช่วงนี้กระดาน Bitget มีดอกถึง 10% นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาฝากได้ นะครับก็แนะนำเลยกระดาน Bitget นะทั้ง DCA Bot Copy Trade นะครับแล้วก็ Future ก็เล่นได้นะครับก็มีหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจนะกระดาน Bitget นะครับแล้วผมถือว่าเป็นกระดาน ที่2นะครับที่ผมใช้รองจาก Binance ก็สามารถเข้ามาเทรดเข้ามาอะไรกันได้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเราก็ฝากทุกท่านที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเราก็มีกลุ่มนะครับกลุ่ม LINE ชื่อ Mission New Moon VIP แล้ว Luna นะครับ Sand XRP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า เหรียญนะครับ Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี